กลับเข้ามาช่วงที่ สอง ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามและก็ติดต่อรายการของเราได้ ผ่านทางโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ ใครเข้าไปแล้วก็ Follow นะฮะ Like แล้วก็แชร์ คลิปของเราได้นะครับ ใครก็ตามที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลัง สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube และพิมพ์คำว่า Champ Channel นะครับ C H A M P C H A N N E L ครับผม เรื่องของกีฬาตัวพ่อที่ผมว่าเจ๋งกว่านักกีฬาธรรมดาคือนักกีฬาที่เรียกว่านักกีฬาพิการ แต่วันนี้เขาตบปากไม่ให้พูดแบบนี้แล้วคอยพูดว่าเป็นยอดมนุษย์นะครับ เพราะว่าเขาต้องขยันต้องพยายามกว่าเราหลายเท่า ก็เลยมีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าเขาสมมติสมมุติว่า อมองไม่เห็น แล้วเวลาเขาได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเขาได้เหรียญอะไร พาราลิมปิกส์บอกว่าทำได้ เพราะเหรียญที่เขามอบให้กับนักกีฬาที่ชนะอันดับ หนึ่ง สอง สาม ในพาราลิมปิกส์หรือว่ากีฬาสำหรับยอดมนุษย์ มีเสียงนะครับ
มหกรรมยอดมนุษย์กีฬาพาราลิมปิก หรือกีฬาคนพิการ ปิดฉากไปพร้อมกับความประทับใจ และเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้มีอวัยวะที่เพียบพร้อมอย่างพวกเรา แต่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งดังยอดมนุษย์ ก็ผลักดันให้พวกเขากลายมาเป็นตัวพ่อ และตัวแม่แห่งวงการกีฬาได้ และที่เป็นที่จับตามองมากที่สุด ในการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนี้ คือช่วงที่นักกีฬาขึ้นรับเหรียญรางวัล เพราะทุกคนจะต้องเอาเหรียญมาเทียบข้างหู เหมือนได้ยินอะไรบางอย่าง ใช่แล้วครับ เหรียญมีเสียง นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการกีฬาที่มีการบรรจุลูกเหล็กไว้ในเหรียญรางวัล เพื่อให้นักกีฬาคนพิการทางสายตา สามารถเขย่าและฟังเสียงของเหรียญได้ เพื่อให้เขาได้รู้ว่าเหรียญที่พวกเขาได้รับนั้นเป็นเหรียญประเภทไหน ในเหรียญทองแดงจะมีลูกบอลเหล็กทั้งหมด สิบหก ลูก เมื่อเขย่าจะมีเสียงเบาที่สุด เหรียญเงินจะมีลูกบอลเหล็กทั้งหมด ยี่สิบ ลูก
Going up to a slightly
และเหรียญทองจะมีลูกบอลเหล็กทั้งหมด ยี่สิบแปด ลูก ทำให้เมื่อเขย่าเหรียญทองจะเกิดเสียงดังที่สุด สำหรับคนที่มีอวัยวะน้อยกว่าคนปกติอย่างพวกเรา แล้วยังสามารถเดิน วิ่ง เล่นกีฬาได้เท่าหรือดีกว่าคนที่มีอวัยวะครบ สามสิบสอง ตัวพ่อตัวแม่ยอดมนุษย์อย่างพวกเขาก็ควรได้รับเกียรติที่พิเศษกว่าใครๆ
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับ กีฬาที่เขาบอกว่าคุณต้องเป็นตัวพ่อจริงๆ ตายกีฬาฮะ จริงๆมันคือไตรกีฬาคือมีสามประเภทในการแข่งขันแต่ผมเรียกว่าตายกีฬาเพราะว่าหากคุณไม่ฟิตจริงคุณคุณมีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในการแข่งขันตายกีฬาเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่ามีคนหนึ่งเกือบจะเดี้ยงในการแข่งขันแต่ปรากฏว่าไอ้การเดี้ยงของเขาซึ่งทำให้เขาพลาด การเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งกลับทำให้เขา ดังยิ่งกว่าคนเป็นแชมป์อย่างที่ผมบอกครับตัวพ่อไม่จำเป็นต้องชนะแต่ตัวพ่อต้องทำสิ่งที่คนทั้งโลกเห็นแล้วรู้สึกว่าคุณน่ะ มีหัวใจ
การแข่งขันไตรกีฬา World Series สนามสุดท้ายที่ประเทศเม็กซิโก จอห์นนี่ บราลีตัวพ่อนักไตรกีฬาเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก สองพันสิบหก ทีมชาติสหราชอาณาจักรวัย ยี่สิบหก ปี ที่กำลังนำอยู่ในช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน และหากเขาสามารถชนะเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งในสนามนี้ จะคว้าแชมป์โลกได้ทันที แต่อยู่ดีๆ ขาของจอห์นนี่กลับเกิดอาการร่างกายขาดน้ำระหว่างวิ่งทำให้แทบจะเดินต่อไม่ไหว และโดนนักไตรกีฬาจากแอฟริกาใต้แซงส่วนจอห์นนี่ก็ดูเหมือนจะไปต่อไม่ไหวแล้ว แต่ก็มีผู้เข้าแข่งขันจากชาติเดียวกันที่วิ่งตามหลังเขามา ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของจอห์นนี่ที่มีอายุมากกว่าเขา สอง ปี อลิสแทรบาวลีเจ้าของเหรียญทองในริโอเกม ที่ตามมาเป็นอันดับ สาม ตรงเข้ามาพยุงน้องชายทันที และพากันวิ่งเข้าไปยังเส้นชัย ก่อนจะผลักน้องชายคือจอห์นนี่ให้เข้าเส้นชัยไปก่อนเป็นอันดับ สอง ส่วนอลิสแทรผู้เป็นพี่จบอันดับ สาม ทำให้จอห์นนี่พลาดแชมป์โลกไปอย่างน่าเสียดาย แต่ภาพประทับใจนี้กลับเป็นภาพที่ชนะใจคนทั้งโลก สมกับเป็นตัวพ่อนักกีฬาจริงๆ
คุณผู้ชมครับช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงสุดท้ายห้ามพลาดเด็ดขาดวงแหวนบนหัวเทวดาจะไปเกี่ยวอะไรกับวงการกีฬาช่วงหน้าแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา